สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนครับผม วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะวันนี้เราอยู่กับอ่าฆาตกรครับผม แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้จะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะ แต่ว่าจะมาพูดถึง perk ของฆาตกรที่น่าใช้นะครับผม อ่ะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผม คือฆาตกรเนี่ย มันมีหลายตัวถูกไหม ซึ่งก่อนที่คุณจะเล่นตัวหลักที่คุณชอบ อ่า คุณจะต้องมี perk ของบางตัวก่อนนะ เพื่อช่วย support ในการเล่นนะครับ อย่างแรกเลยนะ อย่างอย่างแรกเลยถ้าเข้ามาใหม่นะครับ ผมจะแนะนำเป็น อ่า perk กั้นหน้าต่างนะครับผม อ่าชะงนเนี่ย ข้อดีของมันคือเราข้ามหน้าต่างไว้ด้วยครับ แล้วหลังจากที่เราข้ามไปปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะกั้นหน้าต่างเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้ survivor เนี่ยข้ามได้นะครับ perk เนี้ยทำให้พวก killer เดินตีหลายตัว อ่า ใช้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นแบบ อ่า ประมาณพวก The Nurse นะครับ อ่า perk อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งใน perk ของ The Clown เนี่ยยังมีอีกอันหนึ่งตอนช่วงเลเวล สี่สิบครับผม คือเพลงกล่อมเด็กนะ อันนี้เนี่ย หลังจากที่เราแขวน sur นะครับบนตะขอนะ อ่า มันจะมีเวลาให้เราเนี่ย สี่สิบ วินาที ซึ่งถ้าหากว่าเป็น perk สีม่วงมันจะนานกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปทำลายเครื่องปั่นไฟเนี่ย มันจะลด อ่า ค่าความสำเร็จ อ่า ค่าความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟอ่ะ หายไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ซึ่งมันทำให้หายไปเยอะมาก แล้วมันทำให้เราสามารถคุมเกมได้ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Clown เนี่ย พูดตรงๆนะ The Clown เนี่ย บังคับเลยครับผม ต้องเล่น ต้องเล่นทุกคนเลเวล สี่สิบ นะครับ เพราะว่าเพลงกล่อมเด็กเนี่ย เอาตรงๆว่าได้ใช้กับ killer ทุกตัวนะฮะ อ่ะ คุณจะไม่ใช้เพลงกล่อมเด็กก็ได้ แต่แต่เพลงกล่อมเด็กมันจะต้องแบบมีอยู่ดีนะใน killer บางตัวนะ อ่ะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปอีกอันนึงที่แนะนำจะเป็น อ่า The Plague ครับผม The Plague เนี่ย perk ที่แชร์ได้ก็คือ อันแรกครับผม การแทรกแซงอันเสื่อมทราม หรือก็คือล็อกเครื่องนะครับ พอเราเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ย มันจะล็อกเครื่องปั่นไฟครับผม สาม เครื่องนะ สาม เครื่องเลยเป็นเวลา แปดสิบ วินาที ซึ่งถ้ามันเป็น perk สีม่วงมันจะนานกว่านี้นะครับ แล้วก็ อ่า ไอ้ล็อกเครื่องเนี่ย คือถ้ามันล็อกตรงไหนอ่ะ Survivor ส่วนใหญ่จะเกิดตรงนั้นนะครับ ก็คือมันสามารถบอกตำแหน่ง sur เราได้ช่วงต้นเกมด้วยนะ อันนี้คือเป็นข้อดีของมันนะ เพราะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า รีบเอามาก็ดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฝั่ง Hunter ก็ใช้กันนะ เป็น perk ถ่วงเกมที่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันแชร์ตอนเลเวลยี่สิบเท่านั้นเองนะ เป็น perk ที่ไม่ได้แบบใช้เลเวลเยอะมากนะครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม ต่อไปนะ อันนี้เป็น สำหรับมือใหม่นะไอ้นี่แอดคิดว่าโอเคเลยนะ คือ perk ของหย่อยครับผม perk ที่ว่ามาก็คือนี่ครับบาร์บีคิวบวกพริก ไอ้ perk นี้เนี่ย หลังจากที่เราแขวน Survivor นะครับบนตะขอปุ๊บ อ่า sur ที่อยู่ไกลจากตะขอที่เราแขวนเนี่ยสี่สิบเมตรนะครับ ในสี่วินาทีเนี่ยเราจะเห็นออร่าทั้ง map เลยครับผม อ่าแต่ต้องอยู่ไกลกว่าตะขอสี่สิบเมตรนะเราจะเห็นออร่าทั้ง map เลยซึ่ง ข้อดีของมันก็คือเราสามารถแบบ พอเราเห็นออร่าปุ๊บเราสามารถวิ่งไปไล่ได้นะครับหรือใครเล่น The Nurse เนี่ยมันก็สามารถ blink ไปไล่ได้นะใครเล่นลินอย่างเงี้ย fade ไปไล่ได้นะมัน มันเป็น perk ที่ดีสำหรับแบบคนมือใหม่ยังไม่ค่อยรู้ map อย่างเงี้ยนะฮะแอดเองก็ใช้อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็น perk ที่ อ่าทำโบนัสแต้มเลือดได้ด้วยนะครับผมอ่าถ้าเราจับ sur แขวนครบสี่คนเนี่ยเราก็จะได้โบนัสอ่าเต็มหนึ่งร้อยเลยนะครับมันก็เหมือนกับคูณแต้มเลือดให้ นะแต่ว่าต้องเป็น perk สีม่วงนะ อ่ามันก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ อันเนี้ยถือว่าได้ใช้บ้างเหมือนกันแต่อาจจะไม่ทุกสถานการณ์ครับผมอันนี้เป็นตีของตกนะอันนี้ อาจจะไม่เป็นที่สำคัญมากครับผมแต่อันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่ใน The Carnival เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นตีของตกนะประมาณนี้นะครับผมตอนแชร์ได้ตอนเลเวลสี่สิบนะครับ อ่าต่อไปนะครับผม คือ คือ perk ของ The Nurse ครับ อ่า ถ้าใครไม่อยากเล่น นะครับ ก็ต้องทำใจนะเพราะคุณต้องเล่นครับผม อ่า perk รักตัวกลัวตายเนี่ย มันเป็น perk ที่ดีมากครับผมเพราะว่า sur เนี่ย ถ้า sur เจ็บครับผมมันจะทำอะไรช้าลงนะครับถ้าเจ็บสี่คนเนี่ยลดลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือทั้ง map อะลดลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย นะเป็น perk ที่ ถ้า Hunter แจกแผลได้จะเก่งมากครับผม perk นี้นะหรือว่า อ่าหรือว่าเป็นตัวที่แบบว่าแจกแผลได้ไวอย่างพวก The Legion อะไรอย่างเงี้ยถ้าอ่าถ้านึกออกนะไอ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 พวกที่ได้แผลฟรีง่ายๆฮะพวกหยอยพวกอะไรอย่างเงี้ย อ่าไอพวกเนี้ยจะใช้ perk รักตัวกลัวตายเนี่ยได้ดีมากครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย คิดว่า Hunter สูงๆเนี่ยน่าจะแบบใส่ รักตัวกลัวตายกันทุกคนนะครับส่วน Nurse Calling ครับผมหรือมองฮิว นะอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตีของตกครับผมอาจจะแบบ อ่าไม่ได้ใส่ได้ทุกเกมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะ มีไว้ใช้บ้างก็ได้ครับผมเพราะนั้นเนี่ย The Nurse ครับผมแนะนำว่าคุณ ควรจะต้องมาเก็บนะอย่างน้อยคือเลเวลสามสิบนะครับเพื่อเอารักตัวกลัวตายนะ อ่ะต่อไปครับผม perk ของ The Hack ครับผม The Hag เนี่ย พูดตรงๆนะมี perk ดีหลายอันมากครับผม อ่ะเรามาดูที่อันแรกที่แนะนำก่อนดีกว่า อ่ะ perk อันนี้ครับผม อ่ะคำสาปแห่งความพินาศนะครับ perk คำสาปเนี่ยมันจะเป็น perk โทเทมไฟนะ อ่ามันจะมีตัว อ่ามันจะมีตัวโทเทมไฟเกิดขึ้นมาใน map นะครับผม อ่าถ้าเซอร์ถ้าถ้าเซอร์ไปทำลายมันอะ perk เราก็จะแบบหายไปเลยนะประมาณนั้นนะตอนที่เล่นในเกมครับผม อ่า perk นี้มันบอกว่าถ้าเซอร์ไม่ได้ปั่นไฟเนี่ย อ่าเครื่องความคืบหน้าของเครื่องเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆครับผม ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าถ้าเป็น perk สีม่วงอ่ะความเร็วจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันลดหนักมากนะ อันนี้คำสาปแห่งความพินาศผม เออคือมันเหมาะกับคนที่แบบ ไม่อยากวิ่งกระทืบเครื่อง อ่า ไม่อยากวิ่งพังเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า อ่าไม่อยากจะพกเพลงกล่อมเด็กไปส่วนใหญ่จะใส่ rune แทน นะครับ แต่เราก็ต้องแลกกับ การที่แบบถ้าโทเทมไฟแตกไวก็อาจจะต้องแบบวิ่งพังเองบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าใช้คุ้มแล้วนะ อ่ะอีก perk หนึ่งครับผม อันนี้ถือว่าดีเลยครับผม กินกินความหวังครับ อันนี้เป็น perk คำสาปเหมือนกัน แสดงว่าเป็นโทเทมไฟเหมือนกันนะ อันนี้พูดง่ายๆเลยครับผม มันบอกว่าสองโทเค็นเนี่ย ภายในสิบวินาทีหลังจากที่เราแขวน ผู้รอดชีวิตครับผม เราจะได้สถานะเร่งรีบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะเดินไวประมาณนั้น นะฮะ แต่ว่า คือ perk เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณแขวนเสร็จนะครับ คุณจะต้องเดินออกห่างจากตะขอนะ คุณจะยืนจูบ เซอร์ไม่ได้นะครับผม คุณต้องเดินออกห่างจากตะขอภายในระยะที่มันกำหนดอ่ะ และ perk มันจะทำงาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้า survivor มาช่วยเพื่อนลงจากตะขอครับ เราจะได้รับหนึ่งโทเค็น อ่า อันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันนะ ไอ้สองโทเค็นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ครับผม แต่สามโทเค็นเนี่ย ถ้า ถ้าเรามีสามโทเค็นเนี่ย เราจะมีผู้รอดชีวิตทั้งหมดเนี่ยจะติดสถานะปลอดกำบังครับ หรือก็คือตีทีเดียวล้ม อ่ะ โหดนะ แล้วห้าโทเค็นครับผม เซอร์เนี่ย จะสามารถโดน mori ได้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องพก mori ไปเลย นะ อันนี้เป็น perk กลืนกินความหวังครับ เป็น perk พลิกเกมแบบ ไอใช้พลิกเกมมาหลายแมตช์อยู่เหมือนกันนะ ตอนที่เล่น The Hag นะครับผม อ่ะแต่ต้องเรา เราต้องเข้าใจว่ามันเป็น perk โทเทมไฟนะ เพราะนั้นเราอาจจะต้องแบบโซนโทเทมไฟดีๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ อ่า ส่วนอย่างต่อไปครับผมมองว่าที่เหลือเนี่ยมัน มันจะไม่ค่อยน่าสนใจแล้วครับผม มันอาจจะมีน่าสนใจบ้างอย่างเช่น perk ของ Trapper ครับ อาจจะเป็น perk อันนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นกระทืบไม้ไว กระทืบเครื่องปั่นไฟไว นะผม อันนี้ก็โอเคนะ อ่า อันนี้ก็โอเคแต่แอดมองว่ามันเป็น perk ลองๆซะมากกว่านะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้สึกว่าการ กระทืบไม้ของ Dead by Daylight มันช้านะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่า ส่วน perk อันนี้ครับผมก็คือ อุ้มเซอร์แล้วเดินไวนะฮะ อ่า อุ้มเซอร์แล้วเดินไวก็อาจจะแบบพาไปตะขอไกลๆได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ก็อาจจะไม่ได้ใส่ได้กับทุกแมตช์นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เปิร์กสำคัญสำคัญของฝั่ง Killer ครับผม แนะนำเลยนะ The Clown นะครับ เล่น สี่สิบ ตัวแรกได้ยิ่งดีครับผม ข้อดีเลยแหละนะ The Clown นะครับผม โอเคครับ นะ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมตรงไหนครับผม คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะ เพราะว่าแอดเองก็เพิ่งจะมาเล่น Dead by Daylight นะ เพราะว่าคือแต่คือแต่ก่อนไม่เคยจับ Dead by เลยครับ จับแต่ Identity V นะครับผม โอเคครับ ณ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน